วันที่ 11 29 ตุลาคม 2568 จดไว้เยอะเลยแต่ว่ามันเป็นเรื่องแบบค้นหาความรู้อะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะข้อเนี้ย เวลาตักบาตรอะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องมีดอกไม้เฉพาะวันพระอะไรอย่างเงี้ย ดอกไม้มันชอบมาปรากฏตอนวันสำคัญนะ ต้องมีแบบว่าทุกวันพระ มันต้องมีคำตอบให้ที่แบบว่า สมเหตุสมผล สำหรับตัวเอง <laughs> ที่ทำให้เชื่อได้อะ เพราะอะไร ไม่เกี่ยวกับคำตอบของคนอื่นนะทุกคน ไม่ใช่คำตอบเราจะเป็นคำตอบของทุกคนนะ ไม่ใช่ แบบ อันไหนตรง เหมือนตอบตรงใจก็ถูก ตอบไม่ตรงใจก็ผิด <laughs> มันเหมือนแบบ ก็ใช่ไหมล่ะ คือแบบคำตอบไหนทำให้เราเชื่อได้ คำตอบนั้นแหละถูก มันเหมือนแบบ ข้อใดถูกที่สุดสำหรับตัวเอง ไม่ใช่สำหรับคนอื่นเมื่อไหร่ โมโหทำไม <laughs> ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็เป็น ขนนกอ่ะ มันจะเกี่ยวข้องกับตัวเองตลอดเลยนะ คือแบบว่า มันชอบหล่นหรือร่วง หรือทำให้เราสังเกตเห็นในเวลาที่แบบสำคัญสำคัญ มันเหมือนมันเป็น message สำหรับตัวเองโดยเฉพาะ เหมือนเป็นการ confirm ว่ามาถูกทางแล้วอะไรแบบนั้น ตลอดเลยนะ ขนนกอ่ะ มันจะมาช่วงที่แบบ การตัดสินใจที่สำคัญหรือเป็นการ confirm เรื่องใดเรื่องหนึ่งว่าแบบ เออ ถูกต้องแล้วอย่างเงี้ย แบบนี้แหละดีแล้ว แบบนี้แหละถูกต้องแล้วมาถูกทางแล้วอะไรเงี้ย เหมือนเป็นแบบการ confirm ให้อะ ขนนกอะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะ แบบว่าเป็น message จาก เขาบอกว่าเป็น message จากจักรวาล แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ด้วย แต่ว่าก็ไม่มั่นใจ แต่ถ้าสำหรับตัวเองอะ เหมือนเป็น spirit guide อะ เหมือนไกด์นำทางให้อะ สำหรับตัวเองเชื่อนะ เพราะว่ามันชอบมา มันชอบล่วงมา แล้วก็แบบชอบแบบทำให้เห็นในช่วงเวลาที่แบบ ตัดสินใจ เรื่องอะไรที่มันสำคัญสำคัญอะ เหมือนแบบ หรือว่าเราตัดสินใจไปแล้ว แล้วมันก็แบบว่า แบบเหมือน confirm ว่ามาถูกทางแล้ว ให้แบบให้มั่นใจ ให้มั่นใจ ให้ตั้งใจ ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบนั้นอะ <laughs> เหมือนมามอบความกล้าให้ มา confirm ให้ว่ามาถูกทางละ ไปต่อได้เลย <laughs> แล้วก็ เวลาสวดมนต์วันเนี้ยแปลกมาก สวดมนต์ไป สวดมนต์แล้วก็ฟังพระท่านสวดอะไรเงี้ย จะชอบทำปากจู ทำปากจู ตลอดเลย แล้วมันก็แบบคิดตามได้เองอะ เรื่องมันแทรกแบบว่า เหมือนแบบให้ไขรหัสอะ ลองเขียนมาซิว่าทำไมอะถึงชอบพูดโกหก ทั้งๆที่แบบตัวเองไม่ได้ชอบเลย ไม่ต้องการด้วย มันเป็นเองนะทุกคน ถ้าแบบเขียนข้อๆออกมาได้อะ ทั้งที่แบบเข้าข้างตัวเองหรือ โทษคนอื่น <laughs> ทุกคน คือแบบเขียนทุกแง่มุมจริงๆอะ ได้หลายข้อนะ ถามว่ามันหลายเรื่องนะทุกคน มันเหมือนเป็น เบส เป็นมาตรฐาน เป็น เหมือนสร้างมาตรฐาน ของการโกหกได้เลย หมายความว่าอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเหมือนแบบไขรหัสสิ พี่ข้าวไขรหัสสิ <laughs> เหมือนเป็นคำสั่งไง ให้เราอะ ตอนนั้นอะ เหมือนเป็นคำสั่งเลยแหละว่าไขรหัสดิ ทำไมชอบพูดโกหก เนี่ย แล้วมันก็เลยแบบว่าทำให้เราคิดหลายๆแง่มุม มองหลายๆแง่มุม มองหลายๆตัวตน มองหลายๆช่วงอายุวัย แล้วมันทำให้ ใช้ กฎ ที่เราหาได้ ไปวิเคราะห์ในเรื่องอื่นได้ เช่น ไม่มีใครอยาก เป็นคนไม่ดีอ่ะ ไม่มีใครอยากเป็นคนผิดนะ ไม่มีใครอยากเป็นคนแย่ในสังคม มันมีเหตุและปัจจัย ให้ทำสิ่งนั้นน่ะ ลองวิเคราะห์ดีๆเหมือนแบบว่าไขรหัสสิ แล้วเรารู้ตัวอยู่แล้วอะพอเราแบบมาอยู่จุดที่แบบจิตเดิมแท้ของเรา เรารู้ตัวเลยว่า เป็นคนไม่ได้อยากเป็น คนไม่ดีด้วย ไม่ได้อยากโกหก ไม่ได้อยากเป็นคนไม่ดี พยายามมากที่จะ เป็นคนดี แต่ทำไมถึงทำได้แค่นี้ ลองคิดและวิเคราะห์ซิแบบเหมือนว่าให้ไขรหัส พอไขรหัสมาเป็นข้อๆมันจะเอาไปใช้ ในส่วนอื่นได้อะ ไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ย เหมือนแบบให้ไขรหัสออกมา ให้ไขรหัสออกมา ในฉบับของตัวเองอะ แบบว่า ความจริงทางผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะมีก็ได้แต่ ด้วยความเป็นเราอะ เราชอบทดลองเองอะ คือแบบว่า เฮ้ยมันมีหลักสูตรมากมายอะเราก็เรียนมากมายแล้วก็ไม่เห็นจะเชื่อหรือจะทำตามเลย เป็นคนที่จะต้องคิดและโดนด้วยตัวเองอะค้นพบด้วยตัวเองอะไรเงี้ยถึงจะเชื่อ <laughs> ก็เลยว่า ถ้างั้นก็ลองแบบว่าวิเคราะห์แล้วไขรหัสออกมาเป็นของตัวเองสิ ให้มันเป็นหลักสูตรตัวเองก็ได้หรือแบบ เขียนออกมาให้มันเป็นแบบ ของตัวเองอะเอาของตัวเองก่อนแบบว่า ลิสต์ออกมาเป็นข้อๆดีเพราะเหตุใด อย่างเงี้ย อะไรที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบว่า มันสามารถ มันเหมือนเป็นการไขรหัสแบบว่าเอ้ยไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดี ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น ก่อนที่จะแบบว่าไปจัดคนอื่นนะลองจัดตัวเองดีแล้วก็เขียนออกมาสิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> วิเคราะห์แล้วไขรหัสออกมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคำสั่งเลยนะ มันไม่ใช่คำสอนนะนี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเป็นคำสั่ง คำสั่งทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบประมาณว่า หยุดสร้างกรรมต่อคือแบบประมาณว่า หยุดสร้างกรรมต่อตั้งแต่นี้ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ อย่างน้อยศีลห้าทุกคนเอาให้ได้นะก่อนจะไปศีลแปดเอาให้ได้ หยุดสร้างกรรมต่อตั้งแต่ตอนนี้ ฝึกตัวเอง <laughs> ใครฝึกเธอไม่ได้เธอต้องฝึกตัวเอง พยายามเข้า เนาะ แล้วก็ มันก็ขึ้นภาพไอ้ขนมโคเอ้ยขนมโคขนมต้ม แล้วมันก็เป็นแบบครูหมอโนรา ที่แบบว่าเหยียบ เพื่อรักษา เป็นการเหยียบเสนเหรอเขาเรียก เป็นการรักษาปานอะไรสักอย่าง คือแบบขนมโคอ่ะถ้าเป็นสายครูหมอโนรามันจะกินไม่ได้วันนั้นเราเพิ่งรู้ มันมีคนนึงที่เข้ามาแล้วเป็นแบบเอ้ยเรากินไม่ได้เรา สายครูหมอโนราอะไรเงี้ยเลยได้รู้จักกันนิดหน่อย ประมาณนั้นแหละวันนี้น่าจะไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเล่าให้ฟังมา